โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ark Survival Evolved นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับคุณหมูนะครับ เราจะมาจับเจ้ามังกร Rathalos กันนะครับ โอเค เจ้า Rathalos นี่มันอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ พ่อเมื่อกี้ได้มาลาดตระเวนไว้แล้ว หมูตามมาครับ คุณหมูตามมา มันเห็นมันแวบๆแถวนี้ อ๋อ นั่นไง นั่นไง คุณหมู คุณหมู ผมเจอแล้ว เจอแล้ว
โอ้โห
คุณหมูเข้า เข้าไปลอง เข้าไปลองยิงก่อนดูไหมครับ มันเลเวลร้อยสิบนะครับ Rathalos เดี๋ยว คุณหมูยิงโดนหรือเปล่า
โดน
เดี๋ยวผมไปจอดอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า โห ฝั่งนี้แม่งมังกร ไม่ไม่ใช่ พวกไดโนเสาร์ดูร้ายเพียบเลย เดี๋ยวผมลองขึ้นไปตีมันแล้ว แล้วมันให้ ให้มันมา ให้มันลงมาข้างล่าง โห หางมันเหมือนตะขาบเลยอะ เฮ้ย ตีไม่โดนว่ะ โห มันบินไวมากเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บ
โอเค คุณหมูเคลียร์ไว้ ผมพยายาม พยายามจะ นี่ ตีโดนแล้ว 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 ผมลงไปแล้วคุณหมู โอ้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว คุณหมู
ไหนอะ
เห็นป่ะ เนี่ย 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 มัน เนี่ย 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 โห มันแบบบิน มันบินไวมากอ่ะ บินตามไม่ทันเลยอ่ะ บินตามไม่ทันเลยคุณหมู
ข้างไหนครับ นะ
ระวังมันพ่นไฟนะ
ตรงไหนเนี่ย
ตรงริมน้ำเลยครับ ผมกำลังล่อมันอยู่
นี่ไม่ใช่ นี่ใช่ไหม
เจอแล้ว เจอแล้ว คุณหมูเจอยัง อ่า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
วินอน
นั่นแหละ ผม ผมจอดแล้ว โอ้ แถวนี้ก็พวกนก terror bird เพียบเลย โอเค เดี๋ยว snipe ส่องเลยครับ มันไปไหนแล้ววะ อ๋อนั่นไงนั่นไง ทีเดียวน่าจะหลับ เฮ้ยยิงไม่โดน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว คุณหมูยิงเร็ว
ล่วง
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วไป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  เดี๋ยวนกบินไป
เป็นริมน้ำเลย
ตกริมนะโอ้พอดีเลย
เจน
มันกินอะไรครับมันกินเนื้อน่องเหรอ
ระวังนะ ไม่ทราบเหมือนกัน
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย จัดการก่อนเลยแล้วกัน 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 โหเพียบ โหไป damage คุณหมูสามพันเลยอะ damage ผมร้อยหกสิบเก้าเอง โหอะไรวะเนี่ยทำไมมันถึกอย่างนี้ โอเคอันโลใช่ไหมเนี่ย พาคุณหมูไปจัดการเทมันกันครับ
โอเค ระวังอลิสด้วยนะ
ได้
เราคุณเจนกดเลยคุณเจนกดเลย
โอเคเดี๋ยวให้มันกินเซดาทีฟนะครับ คุณหมูมีเนื้อน่องบ้างครับใส่ไปเลยครับ เฮ้ยผมเตอร์แตกโอ้โหได้แล้วได้พอดีโอเคขึ้นนกก่อน
ไปแล้ว
โอ้โห
ได้แล้ว
มันมั่วซั่วไปหมดเลยเดี๋ยวผมลองขี่มันดู มันขี่ได้ไหม เฮ้ยขี่ได้ด้วยโอเค จะเทสเลยแล้วกันครับ โอ้บินไวมาก
เย้
เฮ้ยบินไวมากคุณหมูเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูพลังมันก่อน อ๋อมันเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ tame เสร็จ เลือดมันก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ ค่า damage อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเองมันไม่ได้โหดมากขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมลองอัพ damage มันเยอะๆหน่อยดีกว่า speed แค่ร้อยเดียวเองครับ speed ไม่ได้เยอะ โอเคไหนๆแล้วจับมันได้แล้วเดี๋ยวลองไป test มันหน่อยแล้วกัน เฮ้ยแต่ไม่เห็นไม่เห็นตัวผมขี่มันเลยนะ เดี๋ยวผมไป test ก่อน test กับคอยาวดูแล้วกัน ไหนลองคลิกขวาดูสิ ตีธรรมดาก่อน มา ตรงนี้เลย โอ้โห คลิกขวา คลิกขวาคืออะไร ขวาคือคำราม กด C กด C ทำอะไรได้ กด C เหมือนจะคีบนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะคีบตรงนี้ได้ไหม คีบไม่ได้ขนาดใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวลอง ลองกด Space Bar อ๋อ ไม่มีอะไร Space Bar ก็ลงจอดปกติ กด R คำรามเหรอ ลองกัดดูสิ damage แค่สองร้อยเจ็ดสิบสามเอง ไม่ได้โหดอะไรมากขนาดนั้น กัดไป โห ไม่ตายสักทีเว้ย
คุณเจลองกดซีดูคุณเจ
ครับผม
ลองกดซีคืออะไร
กด C มันเป็นคำรามครับ กด C เนี่ยมันคำราม โอ้ยพ่นไฟ โอ้โห สุดยอด เนี่ย แต่มันไม่มี damage อ่ะคุณหมู ผมว่าธรรมดามากเลยอ่ะ แต่ก็เท่อยู่ คุณหมูดูท่าซี โอ้ อลัง อลังมาก
ลองเพิ่มตัวตัวตัวนกดิตัวเนี้ย
อะไรนะครับ
ลองกดซีกดซีดู
ไม่โดนนะ ไม่โดนเลยคุณหมู
แต่แล้วมีอาการบั๊ก
เหมือน เหมือนซีจะไม่เหมือนซีจะเป็นบั๊กอยู่ไม่มี damage แต่มันบินค่อนข้างไวอ่ะ มันแบบเหมือนมังกรเลยอ่ะ คีบได้อะไรได้ เนี่ยคำรามได้ปกติ โอ้โห โห ถ้าเราบิน ถ้าเราบินแล้วกด R มันจะพ่นไฟครับ
แรงไม่แรงนะ
แรงไหมอ่ะ
ร้อย เจนอย่าลืมเหยี่ยว
อ๋อใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวคีบเหยี่ยวไปด้วยแล้วกันเอา
เหยี่ยวคิดไม่ได้
เอาเหยี่ยวคีบไม่ได้อีกเหรอเดี๋ยวให้มันบินตามเหรอ
กด ต้องกดตัวทีอะ
โอเคไม่เป็นไรเอาละครับสำหรับคลิปจับเจ้า
เหยี่ยว
Rathalos นะครับก็คงต้องจบไปเท่านี้นะครับผม โอ้โหถือว่าเท่พอสมควรเลยนะแต่เสียดายว่า damage มันเบาไปหน่อย ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ